ความกว้างไหล่ของเสื้อไม่จำเป็นต้องตัด กว้างเท่าไหร่เราจะวาดตามที่เราต้องการให้แคบแล้ว เข็มออกมาจากด้านในและด้านนอก ขึ้นเข็มและดึงได้ตามเส้นที่วาดไว้นี้ ซ้ายตามเส้นเข็มไปทางขวา ไปที่ตะเข็บไหล่แล้วดึงเข็มลง ทำตามวิดีโอขนานซ้ายและขวาสมมาตรเพื่อให้เข็มแก่เขา เราจำได้ว่าเราต้องขนานซ้ายและขวา นี่คือวิธีการฝังเข็มที่มองไม่เห็นสากล ปกติชะกางเกงของเรา เสื้อผ้าใหญ่ แขนใหญ่ กางเกงขายาว เสื้อผ้าทุกประเภทสามารถเย็บด้วยเข็มอเนกประสงค์นี้ได้ ด้วยวิธีนี้ตะเข็บซ้ายและตะเข็บขวาจะวนไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเย็บเวลาเราเย็บเองที่บ้าน อย่าลืมเย็บเขาด้วยได้สีเดียวกัน ฉันใช้เส้นสีนี้เพื่อให้ทุกคนมองเห็นได้ชัดเจนขึ้น นอกจากนี้เมื่อคุณเย็บที่บ้านคุณต้องใช้เข็มที่ดีกว่าเพราะเสื้อผ้าบางตัวหนากว่าและเข็มก็ใช้ไม่ง่าย เจ็บมือง่าย หลังจากเย็บเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็ดึงสายเรามาดูกันว่าเราทำให้ไหล่เสื้อแคบลงหรือเปล่า ฉันต้องใช้วิธีการเย็บแบบเดียวกันเพื่อเปลี่ยนเขาในภายหลัง สุดท้ายเราจะเอาชิ้นหลังไปเย็บให้เขา เป็นตะเข็บซ้ายและตะเข็บขวาขนานกันเพื่อเย็บให้เขา หลังจากเย็บจนสุดแล้ว เราก็สามารถร้อยได้ให้เขาได้เลยค่ะ หลังจากปิดเส้นแล้ว มาดูกันว่าด้านหน้าและด้านหลังแคบลงแล้วค่ะ เราจะผูกปมที่นี่ เอาเข็มไปให้มันเข้าไปในช่องว่าง ด้วยวิธีนี้ทันทีที่ดึงได้ปมจะวิ่งเข้าไปในช่องว่าง ได้ตัดให้มัน เรามาดูสีและรอยต่อของตะเข็บกันนะคะ เราได้ทำให้มันแคบลงแล้วค่ะ เรียบง่ายและดูดี ถ้าชอบก็ลองได้นะคะ